สหองจะไปหาเอือของสหองนอยู่ที่สนามบินปากเซความนี้าะเป็นมือทีเผื่อว่าอุ่นดองนอเป็นงานแต่งของเป็นลายนั่นเองเนาะเป็นเห็ดกะลีเด้อนี่ขะปุกกะลีนี่กะตะนี่เด้อแก่มพักแก่มาพักก็เอาสางางหมอละสำหรับงานน้กาเสิร์นแขกประมาณสามร้อยบานกา พวกเราคนท้องเทีมาแล้วพี่น้องวันนี้ในสาราชีวิตไปชีวิตหนึ่งเนาะก็คือการขาบแบบสบายดีทุกคนวันนี้กัมานผมก็เอาแกงลุงหาขึ้นเก่าเดอร์วน,นี้สียห้องกายยุทีปักเซ่ือเก่าเนาะสีงของกามาขับเอือยหลังจากที่สียองมาแต่เวียงจันเนาะมาจาก มาแตคลิปถ่ายแบบวัสซาแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สหองจะไปหาเอือยของสหองนอ,อยูทีสนามบินปากเซเพราะว่าในงานดองนี่นะทุกคนเขาต้องจัดสองมองก็คือจัดยูทีโคซเดนหนึ่งงานแล้วก็ไปจัดยูทีนครหลวงเวียงจัดอีกหนึ่งงานเนาะเพราะว่าจัดยูโคซโดนนี่เขาจัดพิธีฮีดเวียดเนาะเพราะว่าเพื่อนสหองเอือยเขาก็เป็นคนเวียดพอมัก็เป็นคนเวียดนะเ้าต้องหักษาฮิตข้องประเพนี่ไว้ก็คือฮีดข้องของเวียดนาม เดี๋ยวทุกคนต้องเดตที่ตามเบืองนอกว่าจะเป็นแบบได แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะสองกับขอบขั้วคิดว่าบโบยังไห้จะบ่าจะเศร้านะเขาจะขี่รถใกล้เพราะว่าจากเชียงจันโนาะกับมาสูนย์มาพงสลดหนี่ท้าขี่รถแม่นะจะใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงดังนั้นแม่สองกับบโบยังไห้ขี่รถปันได้เพราะว่ามันมีความเสื่อนะพี่น้องแปลว่าจะบ่าจะเศร้าเขาจะโบยังไห้ขี่รถทางใกล้เดินทางใกล้ขนาดดังนั้นก็เลยเหลือกี่สิขี่ยนเนาะแล้วก็ให้สองขันลงมาหาเอาอยู่ที่สนามบินบักเซ่ เมือหนังเส้องมาจากเวียงจันทน์นอรถยังมีปัญหารถมันมีรถวีโก้ตามกันกับรถอ่ารถพวกสิบหล่อนอห่วงทางอยู่รักสามชิพเหตุแห่งการจราจรติดขัดเป็นเวลาสองสัปดาห์พี่น้องเลยจนแบบว่ารถบอสสมปันไปใส่ได้เลยภายในเวลาสองสัปดาห์นะพี่น้องตรงเลยท่าจนขี่รถคืนรถแป้นโมเครงแล้วก็บหอดบ้านเป็แป้โม่ครืองตอนตอนเสาร์แป้นโม่ครืองตอนกลางคืนสองคืนรถแล้วก็บแป้โม่ครืองตอนเสาร์หันเส้อหอหอดไปว่าอยู่ในรถเป็นเวลาสิบสองสั่วโมงโอ้เป็น ทิปขี่แบบว่าสุดยอดขวามเมืออเลยพี่น้องไปมาหัวตลาดต้เงืับเ่าต้องมาสื่อกไหมเนาะเพื่อไปใส้ในพุทีเพียเดียวขอซ็อบป,ปีดแปบ๊บเลยอโอ้ มูใหญ่เนองที่เสามันใหญ่ที่เสางูหรือวะแข็งแรอเลยโอเป็นสถานีคนส่งเนาะสวนเสาจะเป็นสถานีคนส่งแต่ว่าสวนแรลงจะเป็นตลาดแรลงเนาะเขาจะจะเอาปลาเอาผักเอายังมาขายแต่ว่าตอนสองยังเป็นตลาดเขาจะเป็นสถานีคนส่งอยู่ เขาจะกำลังเปิดแพงเนาะเปิดแพงมาคล้ายพักคล้ายหมอกใหม่เป็นเพื่อนทั้งมิตรได้หีทีเห็นจะโดนได้กับมาตะยามแหลกเนาะมา,ะะมายามเสาะพีกับกำลังเห็นบรรยากาศเนี่ยนหนีนะทุกคนสต,อสตอรอเบอร์รี่พี่น้องเต่าเนาะเดี๋ยวก็โดนึงยเต่าหรอมือยากแล้วเบ้ออ้าวโตตัวนี้มันก็ได้ตัวสูตรมันนี่พี่ข้าบววัดบมแม่เออเอาข้<อ>าวแมนบัด มันคือมีแดงนหนักหน่อยๆเนึ่งเ <laughs> ขาจะมากลางแบบยางวงไว้เนาะหลักยากที่สื่อซีนแล้วเนาะกํามาต่อทีสื่อคัะสื่อมากใหม่วันนี้เตรียมติดตาม อแป๊บนึงเนาะพื่อดกิดอาการหิ้วเข่าบว่าุณเจ้าเดออกเป็นทางาแมโมเป็นเครึ่องแต่ก้โมงหอดีเพื่อ่มวนีข่าวสาวมันต้องเลี้ยงผข่าสาอยู่ในตลาดกราเซ่พี่เจ้าิทพากินยี่นองแพ่ว่าวันเนาะหิวเข่าเด้เครกัหิวเข่าก็เลยมาลอกินยังย่่งยิ่บริเวณสางขายเสนอใา่ามสั่งกบได้ขาหลาดนาขาเบียเพิ่มมียังมีครบทุกอย่างนะแล้วจะข้าเหลือเนาะ น้องเขามาสื้อข้ามาอักผูพเทาาเพเป็นขนาดน้องมีอาจรมาข้ามาขับหาทหากนะฮาก็นะกเลยต้องเลยในขึ้นหอให้ว่ายื่นมุมพุทโาด้วย เดาจหาหยหยาขาวคันงายเรื่อยเดี๋ยวจะหยิยาดูเรออ่ด้นี่เร่กเนกอกยาพันคือยานี่แล้วนอยาเซนมีคนเอามาพัน เสหยงยู่ที่ส่วนของเสหยงเนาะเพราะว่ามันนี่กะเป็นมือที่เขาเกิดว่าอุ่นดอกเนาะเป็นงานแต่งของงานลายนั่นเองเนาะหลังจากที่พายมาซองอีพีและเสหยงบอได้บอกว่าแมนไผแต่ว่าอีพีนี่เสหยงก็บอกแล้วเนาะหลังจากที่แปานคอมเมนต์แล้วกับทุกคนก็ว่าการแต่งเสหยงโบเมนเดอร์งานแต่งเลายที่ซองอยู่ในส่วนเนาะซึ่งกะได้ย้าย ขั่วาจากยูเพื่อนนอนมาอยู่ที่สวนเพราะว่ายูเพื่อนเขาหันมันพื้นที่ค่อนข้าง,งแกแ้แคบนอกดังที่เดียวใน,นอ Talk, ีพีทับอิตนอนตัวทอกเทปสุดเด็ดและมาในอีพีนี้เขาก็มาใหย่ขัวามาอยู่นี่แล้วก็จัดแจงเห็ดกินอยู่เบื้องนี้เลยเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ้องขั่วเอาะว่ามือนี้มีเห็ดยังกินแน่ในมืออุนดองนี่เดี๋ยวไปเบิ้งผาบรรยากาศธรรมดาปาปะเลยนี่พี่นอ้องตัวนี้มันเห็ดกะลีเด้อนี่ขปุนกะลี นี่เป็ดเป็นซ้ำเลยเด้อมาเด้อเดี๋ยวจิงน่อยเข้ามาเบิ่งถ่ายเห็ดแล้วจิงข้าวปุ่นกะหลีนี่เนาะตอนเห็ดตอนอยู่เบียงนะค่ายดีแห้งคายเบิดเพราะว่าให้หมากกระแสบให้หมากกระแสบก็เลยว่าเออเป็นเมนูที่แขกเพิ่นรีเควส์ว่าต้องเห็ดอีกเนาะดังนั้นถ้ากัด้องได้เห็ดตืบอีกก็คือกะหลีหนึ่งหม้อใหญ่ๆเช็ดอีซั่งนี้ยี่เนาะเจียวคิงเจียวคิงกินยังจำเจียวเป็ดนี่ปะโน่เนาะ เซฟเดินทางไสฮอนเนื้อกลับไปมาแล้วหอมแท้ยังแถมมังน้าเอาแถมมังนาวอาโอ้มังนาวมีอยู่ดิแม่แม่ไปพกบัวมาใส่โอ้สบายแท้ทีเด้อคือสวนเฮาพี่น้องเออเติมพักบัวพักคอมปอรอี่แม่เราสิปตัดเอาเลยได้หัน นี่อันนี้เห็ดไข่พะโลไว้พี่น้องนี่ไข่พะโลเด้อเฮาก็สิใส่กับต้มเข้มเนาะต้มเข้ม3สัตวพี่น้องเอ้ยบ่ซ่าบักใหญ่เด้นี่หมอบักเยอะเลยเด้อเตรียมพร้อมสําหรับผักแขกมื้อแรกเนาะแล้วก็อยู่นี่แม่นเป็ดแม่ปเ็ยังนี่โอ้น่กเปียกมื้ออื่นต้มไว้เฮ็ดกเปียกมื้ออื่นเนาะเป็ดนี่แล้วก็ตนี้ ัวนีแกอกพักแกกพักว่าสาอหมอลหอนบอหอนอยู่น้นึงนีสิแก่งเป๊ะใส่มาพักเนาะแกดูขางมูเนาใส่มาพักว้าวต่เฮาห้อง่อไ่อันนั้นเนาะเฮาบ่เขาเบื่อเนาะแ่แก่แกงเอาบลอ่อแกงบออมเอ้เขาบร่งไหนดู นี่กันแล้วบรรดาแม่ขั่วอ่ะรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นอาวุโสกลมาซอยกันเนาะแบบคืออยู่มีงานมีหยังก็มาซอยกันบรรดาพี่น้องของเฮาแหละเพราะว่าเฮือนพี่น้องเพื่อนสหองกับพี่น้องหลายอยู่เมืองคงสะดนนี่อยากว่ามีแต่พี่น้องเิแหละนี่คือบรรยากาศอยู่สวนเด้อกบกหัวเฮาเนาะเฮามาเฮ็ดกินอยู่สวน แต่กระเบื้องนี่บนสองนอนเด็กเอาโต๊ะตัางมาใส่นี่สบายบบบนี้นะดอกมะม่วงขึ้นอย่างบวเป็นจุอยู่เออหะเละอยู่นี่นี่ผู้เดียวเพห่าคนหะเละในเงาก๊อกมะม่วงนี่ก็ลายนี่เห็นบ่เต็มเลยอยู่ต่ำๆนี่ก็มี่มืดเออใบบระมี่ยังเป็นหะเละ กะจังว่าเขาบัวพวกเทียมใสยเห็ดจังนี่เยี่ยมโอ้โหสิโอ้ข้าวเหนียวหมักถั่เขียวมืออื่นเนาะจะมีในพิธีมืออื่นนี่แล้วก็มีมูปินแน่ยังพิธีเอ็มหองอีกเด้อมือใดโอ้ตองตอกฐาเนาะงานแต่งสะฮองยามได้หนึ่งกระตองติดตามเบิร์เนาะตอนนี้เอาเอื่อยไปก่อนให้เอื่อยคลายออกก่อนซะตามลำดับ ยังขาคนโศกหลายอยู่แดดแดดหรือว่าคนคนจังหวงหนึ่งสองวงเนั่งยิมวนจะมันเย็นสบายดีเอ้ยนี่นาะบรรยากาศยิมวนเย็นยามแรกนี่มันเย็นแล้วยามเสากัเขากักางเต็นท์ใส่เลยเด้พี่น้องมันกับบอดด้เดดกัเย็นสบายยามแรกยิมแห่งบรรยากาศเย็นแล้วกะอากาศมันทายท่ประเทดอยู่ล่างบ้านสองเองมันโคกแล้วกะมันมันแคบแคบพนันไม่ได้ไทยอากาศมันฮ้อน แล้วตกไฟตมยังไอไฟมันกระหอนเลยเอยอยู่นี่อากาศมันถ่ายเทยด,ดีเดี๋ยวเมือ่อไรจะมีเสิ้อแขกกินเขานอ้อบราดาพี่น้องมาเต่าพวกกันเลยแล้วเขาจะมาซอยเบียกกร,ร์กับเสิ้อกันกินเขาถือว่าเป็นงานนิทานเป็นงานเต่พาพพว่าเปนพี่น้องออเด้มีฝน,นต่อไฟแล้วพี่น้องนาอต่อไฟจากเสานี่เขามาสวนแล้วก็ อ้อมนี่แหละเพราะว่าเฮาสิกินเฮ็ดงานเลียหั่นแม่นมัน,มนตั้นทางนี่ไว้นะพี่น้องเฮาเฮาสิจัน่นตันทางให้คนใทางแยกเอาเนาะและะ้วก็แยกนีก็แม่นให้คนใแยกนั้นเอาแล้วเฮาสิขอคนทางตั้งแต่นี้มาจนอดมองนี้เนาะ เพราะว่าเดินเหื่อนข้าเข่าคน้างจะแขบดิเขาก็ต้องได้อาศัยคอทากสาหรับงานนีการเสื้อแขนก็มาสามลอยบั๊ดกะถือพกลอยคนเนาะแต่ว่าเขาก็บบมั่นใจว่าแขกซสิมาครบหรือบบเพราะว่าสภาประกาศโสดอีกค่อคน้างจะหนาวเนาะหล้วกัคนกีิขากไปเพื่อนวาสนาเ่าต้องมารลุนกันว่าซีนีไฟมาหาไรหรือโบว่าแขกซสิมาครบทุกคนหรือโบเนาะเขาต้องมารลุนกันเยอะมอื่นกับซีนี่พิธียังไรๆอย่างสองกับศิพยาพญามไทยเบิรงเนาะ เท่าที่ไทยแต่เท่าที่หว่างนะไปว่าเออเลาวก็ทั้ทง,นะากกงทายคลิปแล้วก็ทั้งเหตุเวีย,ยรแลนเวียรซอย่ผู้ใหญ่คนเดียวดังนั้นลองถ่ายติ๊ดตาเลยจีโนบาแหงหนอจิมาทอดให้เพิ่นแกมเหล่านี่ได้ได้มันฝรั่งนี่ใส่เลยเบอร์เนื้มันฝรั่งค่ะเห็นมือมองห่ามอาางห่าแค่ตัวอ่อาอ่าเห็นมันฝรั่งนี่้จะไปแกมเบียร์นอแล้วก็ปุ่นเนื้อจะบาดจะสาวคนมายืนในขั้วผิวเหลาไปใส่ดอก จะเบากะมา่เผาคั่วนอกจากซาวก็มา่เผาคั่วจืนมันฝรั่งให้เขาเจ้าะจืนของแก้มหาเห็ดของแก้มนี่สอดป่ามาเลยพี่น้องใส่หน่งใส่หนึ่งเต็มสอดป่าอยู่กินเอาแม่ลอดยแก้มเนาะนี่อันนี้ดอกบีกระทิ่งพี่น้องกกบีกระทิ่งดอกงามงามเบิ่งไหมพวกเขาก็องปลาซีฟาเลยอุ๊ยสุดยอด ได้ icana, ประแดกกนาะเขาจะตมคล้ายแถวๆเพื่อเดี๋ยวให้บรรดาเซฟหลุดอาวุโซสิมก่อนว่าผ่านบอขัน่านเขาจะไปสื้อมาเติมลองดมบ้างค่ะเขามซื้อมาจากเม่นบอแจ้แจ้เบิงกระห้องคือประแด็กห้องโอห่ะเลแบบประแดกตมซื่อๆน่ะนี่ เข้าต้งแกงแบบนี้เข้าต้งใส่ปลาแดกนอกมันจะแสบอันออนี้ข้องแทมาแล้วพี่น้องเนาะวันนี้ได้จัดการได้ได้สลาชีวิตไปชีวิตหนึ่งเนาะก็ะคือการขาวแบะเพื่อการมางานอุ่นดองนี่เนาะตัวน,นี้แบะอีพอเองด้ยนี่ สำหรับโตแดงนี่เนาะเป็นพิธีของเวียดนามเนาะมันอยู่นี่เพราะว่าเหรียญ่งของเนาะมีจากใต้เวียดนามเลยดังนัง้นเราต้องเห็นพิธีเวียดนามมนยุ่บานแลวก็สิเ็ตพิธีอยู่าายยารา,เ,าเป็นพิธีเล่ายูเวียงเนาะพิธีการปกคอต่อแกนมันอยู่เบียงจันแต่ยู่บาสเป็นพิธีเหียนดังนั้นท้าพระยาหูเนาะต้องติดตามเบิ้งว่าพิธีของเหียนเขาสีเห็ดแบบได้แน่มีจังได้แน่หละก็ทักประกันเลยว่าพี่แต่สาวสานง้ามาเฮดองนำผาติดตามเด้อ thank yeah. you